สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ Papha สองแปดเก้านะคะนำผ้าไหมสุรินทร์สวยๆมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะคะวันนี้เป็นผ้าไหมมัดหมี่ทอยกดอกมี หน้านางชายครุยนะคะสนใจ add ไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะจองผ้าไหมสวยๆก่อนใครมาชมผ้าผืนแรกนะคะเป็นผ้าไหมลายมงคลนะคะ เป็นผ้าหกตะกอค่ะ ผ้าหกตะกอทอยกดอกลายลูกแก้วค่ะ โฮลเชิงช้างนะคะเป็นผ้าทอเป็นหกตะกอทอสอดริมด้วยนะคะทอสอดริมบนล่างด้วยค่ะเชิงช้างแบบนี้นะคะช้างสีขาว นี่ค่ะเชิงล่างค่ะเชิงล่างแบบนี้เลย หกตะกอทอยกดอกลายลูกแก้วมีหน้านางแบบนี้ค่ะ ชายครุยนะคะทอสอดริมบนล่างค่ะ โฮลนะคะโฮลเชิงช้าง มีหน้านางชายครุยค่ะ คืนนี้ช้างสีขาว สนใจทักมานะคะ สามพันเจ็ดร้อย บาทค่ะอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ สามพันเจ็ดร้อย บาทอาบน้ำยาส่งฟรี หกตะโกนี่ เชิงช้างเนี่ยสวยๆเลยค่ะ ผ้าลายมงคลนะคะผ้าไหมลายมงคล พื้นต่อไปค่ะ หกตะกอนะคะทอยกดอกลายลูกแก้วค่ะ มันผืนนี้ช้างสีเหลืองนะคะโฮลเชิงช้างนะคะเป็นช้างสีเหลือง มีหน้านางค่ะหน้านางเป็นแบบนี้ มีชายครุยนะคะ นี่ค่ะ โฮลเชิงช้างนะคะ สนใจทักมานะคะ สามพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผืนต่อไปนะคะ หกตะกอค่ะลายราชรถ ทอสอดริมบนล่างนะคะทอยกดอกลายลูกแก้วทอสอดริมบนล่างมีหน้านางชายครุยราชรถมาเกยสวยๆเลยค่ะลายราชรถค่ะ นี่ค่ะ ด้านบนนะคะ หกตะโกทอสอดริมบนล่างค่ะ นี่ค่ะทอสอดริมบนล่าง มีหน้านางชายครุยนะคะ ลายราชรถสวยๆราคาเบามากๆเลยนะคะ สามพันแปดร้อย บาทค่ะ สามพันแปดร้อย บาทอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ลายราชรถ นาคผ้าลายมงคลแบบนี้นะคะ ราคาจะค่อนข้าง สูงกว่าผืนอื่นนิดนึงนะคะแต่ตอนนี้ราชราชรถราคานี้ถือว่าถูกมากๆแล้วนะคะเคยสูงถึงสี่ สี่ขึ้นนะคะ ผืนต่อไปค่ะ พญานาคค่ะนาคเขียวแดงค่ะหกตะกอทอยกดอกลายลูกแก้วค่ะ มีหน้านางชายครุยนะคะแล้วก็ทอสอดริมบนล่างด้วยค่ะ เป็นผ้าทอสอดริมบนล่างนะคะ หน้านางเป็นแบบนี้ค่ะ หน้านางนะคะ นี่พญานาคค่ะ พญานาคเป็นแบบนี้ค่ะ เชิงด้านล่างค่ะ พญานาคสวยๆเลยค่ะเป็นหกตะโกสอดริมด้วยนะคะมีหน้านางชายครุยค่ะ พญานาคค่ะ สนใจทักมานะคะ สามพันแปดร้อย บาทค่ะ สามพันแปดร้อย บาทอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ พื้นต่อไปค่ะ ห้าตะกอทอยกดอกเม็ดพริกไทยค่ะ มีหน้านางชายครุยนะคะ สิงค่ะ หน้านางแบบนี้ค่ะ สิง สิงที่มีเขาคือเว้นไว้ตรงนี้แบบพื้นแบบนี้เลยไม่ค่อยมีนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีดอกเล็กๆ หรือว่าลายเล็กๆนะคะ แต่พื้นนี้คือแบบเรียบแบบนี้เลย สนใจทักมานะคะ สามพันแปดร้อย บาทค่ะ สามพันแปดร้อย บาทอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผืนนี้อาบน้ำยารอแล้วค่ะ ผืนต่อไปค่ะ ม้าแปดเซียนค่ะ ม้าแปดเซียน ห้าตะกอโทยกดอกเม็ดมะยมค่ะ ทอยกดอกเม็ดมะยมนะคะ มีหน้านางชายครุยค่ะ หน้านางแบบนี้ค่ะ หน้านางสวยนะคะผืนนี้ นี่ค่ะ ม้าแปดเซียนสีสวยๆนะคะ ฟ้าอมเทาค่ะ ออกเทานะคะ สนใจทักมานะคะ สามพันแปดร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผืนนี้อาบน้ำยารอแล้วนะคะ สนใจผ้าไหมสุรินทร์สวยๆนะคะ อย่าลืมแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะ จองผ้าไหมสวยๆก่อนใคร ช่วงนี้ผ้าราคาไม่แพงนะคะ รับไปไว้ใช้ไปเก็บสะสมเป็นของฝากของที่ระลึกได้หมดเลยนะคะ ให้กำลังใจแม่ค้าให้กำลังใจคนทอด้วยค่ะ ฝากกดติดตามค่ะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใครจองผ้าก่อนใครด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ